เรื่องราวของนางผมหอมเป็นนิทานพื้นบ้านอีสานที่มีความลึกซึ้งและน่าสนใจด้วยการผสมผสานระหว่างธรรมชาติความเชื่อพื้นบ้านและเรื่องเล่าระหว่างมนุษย์กับสัตว์ในตำนาน เนื้อเรื่องนี้เริ่มต้นที่หมู่บ้านใกล้เขาภูหอสถานที่ที่เป็นส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางของชีวิตนางเอกอย่าง นางผมหอม หญิงสาวที่เป็นแม่ของนางผมหอมมีชีวิตที่แปลกประหลาดเริ่มจากการพลัดหลงในป่าและได้ดื่มน้ำจากรอยเท้าช้าง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งท้องและให้กำเนิดลูกสาวผู้มีกลิ่นหอมนามว่า นางผมหอม ความเชื่อของคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับช้างนั้นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เนื่องจากช้างถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์และมีความเชื่อมโยงกับพลังแห่งธรรมชาติและจิตวิญญาณ เมื่อแม่ของนางผมหอมได้ไปเที่ยวป่าอีกครั้งและดื่มน้ำจากรอยเท้าวัวป่าคราวนี้นางตั้งท้องและให้กำเนิดลูกสาวอีกคนชื่อว่า นางลุน เหตุการณ์นี้ชวนให้เกิดการตั้งคำถามถึงความเชื่อเกี่ยวกับพลังของรอยเท้าสัตว์ ในธรรมชาติว่ามีอำนาจพิเศษ ทำไมการดื่มน้ำจากรอยเท้าช้างและวัวป่าถึงนำไปสู่การตั้งท้อง เรื่องราวของนางผมหอมและนางหลุนเมื่อยังเด็กไม่ค่อยจะราบรื่น ทั้งสองถูกเพื่อนล้อว่าไม่มีพ่อซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเธอรู้สึกทุกข์ใจ แม่ของพวกเธอจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง เปิดเผยความจริงที่เกี่ยวข้องกับการกำเนิดของพวกเธอ นางผมหอมเองก็เริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตน และพยายามหาคำตอบ ความเชื่อในความฝันและการอธิษฐานยังเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญในเรื่องนี้เมื่อนางผมหอมโตขึ้น เธอได้อธิษฐานขอฝันเห็นพญาช้างเพื่อค้นหาคำตอบว่าเธอคือบุตรของพญาช้างหรือไม่หลังจากฝันแล้ว เธอและนางลุนได้ออกเดินทางสู่ป่าและพบกับพญาช้างผู้ยิ่งใหญ่ เหตุการณ์ที่พญาช้างใช้วิธีพิสูจน์ความเป็นลูกของตน โดยการให้ทั้งสองปีนขึ้นหลังนั้นเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในเรื่องของกรรมและการพิสูจน์ตนเอง นางผมหอมสามารถปีนขึ้นหลังพญาช้างได้ ทำให้พิสูจน์ว่าเธอเป็นลูกแท้ๆของพญาช้างแต่ในขณะเดียวกันนางลุนไม่สามารถทำได้ จึงประสบชะตากรรมอันโหดร้ายถูกพญาช้างเหยียบตาย นี่อาจเป็นการสะท้อนถึงความไม่ยุติธรรมในชีวิต หรือความจริงที่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวังในสิ่งที่ตนเองปรารถนา นิทานเรื่องนี้ไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวสองคนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อในพลังเหนือธรรมชาติที่ผูกพันกับธรรมชาติ และสัตว์ตลอดจนเรื่องราวของการค้นหาความจริง และการพิสูจน์ตนเอง นางผมหอมกลายเป็นตัวแทนของความเชื่อมั่นในโชคชะตาและพลังของการอธิษฐาน เรื่องราวของนางผมหอมหลังจากที่ได้พบกับพญาช้าง และได้รับการพิสูจน์ว่าเธอคือบุตรของพญาช้าง อย่างแท้จริงเรื่องราวชีวิตของเธอยังคงดำเนินต่อไปด้วยความลึกลับ และความงดงามที่แฝงอยู่ในทุกเหตุการณ์ เมื่อนางผมหอมได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในปราสาทของพญาช้าง ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบวันหนึ่งเธอได้ไปลงเล่นน้ำที่ลำธารใสสะอาด ความงดงามและเสน่ห์ของเธอยังคงเป็นจุดเด่น เมื่ออาบน้ำเสร็จ เธอได้เก็บเส้นผมของตัวเองที่มีกลิ่นหอมใส่ในผอบทองและลอยไปตามกระแสน้ำ โดยไม่รู้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพบรักครั้งใหม่ ท้าวจิตบุตรชายของเจ้าเมืองข่าวได้มาอาบน้ำที่ลำธารเช่นกันและพบผอบทองที่ลอยมาตามน้ำเมื่อเปิดออกดู จึงได้เห็นเส้นผมมีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเสน่ห์ของเส้นผมทำให้เขาหลงรักเจ้าของเส้นผมทันที โดยที่ยังไม่เคยพบหน้ากันเลยท้าววรจิตไม่อาจห้ามใจตัวเองได้ จึงนำผอบนั้นติดตัวและออกตามหาเจ้าของเส้นผม ในที่สุดเขาได้พบกับนางผมหอมซึ่งเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามตามแบบที่เขาจินตนาการไว้ ทั้งสองเกิดความรักต่อกันอย่างรวดเร็วและตกลงใจที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ปราสาทของพญาช้าง โดยปิดบังความจริงไม่ให้พญาช้างล่วงรู้ การใช้ชีวิตในปราสาทดำเนินไปอย่างมีความสุข ทั้งคู่มีบุตรชายด้วยกันแต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิด คือความลับนี้ไม่สามารถถูกปิดบังได้นานเมื่อพญาช้างรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาเกิดความเศร้าโศกและตรอมใจจนเสียชีวิตลง นางผมหอมซึ่งยังคงรักและเคารพพญาช้างจึงได้นำกระดูกของพญาช้างมาทำเป็นเรือทองคำเพื่อใช้เดินทางกลับบ้านเมืองของตน แต่ระหว่างทางการเดินทางกลับบ้าน นางผมหอมได้พบกับ นางโพงซึ่งเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจอิจฉาและมีเจตนาร้ายนางโพงวางแผนดึงนางผมหอมตกลงไปในน้ำและใช้เวทมนต์แปลงกายเป็นนางผมหอมเข้าเมืองแทน นางผมหอมซึ่งรอดชีวิตมาได้ โชคดีที่มีคุณยายใจดีช่วยเหลือและรับเธออาศัยอยู่ด้วย เวลาผ่านไป นางผมหอมได้ขอให้คุณยายพาบุตรชายของเธอมาพบ และเล่าความจริงทั้งหมดว่า นางผมหอมที่อยู่กับพ่อของเขานั้นเป็นตัวปลอม ฝ่ายลูกชายเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจึงกลับไปเล่าให้ท้าววรจิตผู้เป็นพ่อฟัง ท้าววรจิตซึ่งรู้ความจริงทั้งหมดได้โกรธมากจึงลงมือฆ่านางโพงตัวปลอม และนำตัวนางผมหอมที่แท้จริงกลับเข้ามาอยู่ในเมือง ทั้งสองได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา เรื่องราวของนางผมหอมเป็นนิทานพื้นบ้านที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังของโชคชะตา ความรักและการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างมนุษย์และสิ่งเหนือธรรมชาติ นางผมหอมไม่เพียงเป็นตัวแทนของความงามภายนอกแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง เรื่องราวนี้ยังแสดงให้เห็นถึงบทเรียนเกี่ยวกับการหลอกลวงและการเอาชนะความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในจิตใจคน